สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับระหว่างวันที่ 25 26 สิงหาคมนี้นะครับรัฐบาลก็จะมีการจัดนิทรรศการระดับชาติโดยใช้ชื่อว่ารัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับซึ่งก็จะเป็นการรวบรวมเอานโยบายและโครงการต่างๆที่รัฐบาลดำเนินการมาตลอดระยะเวลา1ปีที่ได้มีการให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้นะครับมารวบรวมแล้วก็ แถลงถึงผลหรือว่ารายงานให้ทราบถึงผลการดำเนินการในแต่ละโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รถคันแรกบ้านหลังแรกโครงการพักหนี้เกษตรกรโครงการ บัตรเครดิตสินเชื่อเกษตรกรรวมทั้งเรื่องของการที่จะให้มีกองทุนต่างๆในการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งมีหลายสิบหลายกองทุนทีเดียวนะครับโครงการต่างๆนี้ก็จะมีการจัดกันนะครับที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานในกรุงเทพมหานครรวมทั้งในทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะพูดคุยกับคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ กิจกรรมที่จะจัดขึ้นโครงการของรัฐบาลก็มีอยู่หลายสิบโครงการเหมือนกันนะครับรวมทั้งกองทุนก็มีมากกว่า8กองทุนรูปแบบการนำเสนอของการจัด
ครับครับ
25-26 เนี่ยจะจัดกันยังไงฮะ
ครับขอบคุณมากที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมรายการนะครับ
ครับ
เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ว่าสิ่งที่ทำออกไปแล้วเนี่ยต้องการให้เกิดผลกับประชาชนอย่างแท้จริง
ครับ
นะครับ แบ่งออกได้เป็น2ส่วน ส่วนที่1คือโครงการต่างๆที่ดำเนินการไปในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง
ครับ
และอันที่2โครงการต่างๆที่เกี่ยวกับกองทุนนะครับเพื่อที่ให้ประชาชนได้เข้าถึงและได้ใช้บริการ
ครับ
เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยเราเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเราทำกันเงียบๆทำกันเฉยๆเนี่ยนะครับประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยเยอะเลยที่เขาเข้าไม่ถึง
ครับ
ก็เลยมีดำริของท่านนายกว่าจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบแล้วก็ขยายประโยชน์ให้เกิดขึ้นไปทั่วทั้งประเทศ
ครับครับซึ่งใน
นะครับ
25-26 เนี่ยในส่วนของกรุงเทพก็จะ
ครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ครับ
อันนั้นก็ท่านนายกก็จะเป็นประธานในการเปิด
9 โมงเช้าครับ
9 โมงเช้าครับแล้วท่านรัฐมนตรีทุกท่านก็จะไปร่วมงานที่นั่นด้วย
ครับ รัฐมนตรี ก็ทุกท่านก็คงจะอยู่ตรงนั้นนะ
แล้วต่างจังหวัดแล้วฮะจะจัดกันยังไง
คืออย่างนี้ครับรูปแบบเนี่ยจะคล้ายคลึงกันทั้งประเทศ
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่ามีขนาด ที่ต่างกัน กรุงเทพใหญ่หน่อยเพราะพื้นที่กว้าง
ใช่ฮะ ครับ
จังหวัดที่ใหญ่ๆก็พื้นที่ใหญ่ตาม จังหวัดที่เล็กลงมาก็เล็กตาม แต่รูปแบบจะเหมือนกัน
อืม ครับ
จะมีกองทุนมีนโยบายต่างๆที่รัฐบาลประสงค์ที่จะให้ประชาชนรับทราบเนี่ย
อืม ครับ
มีเจ้าหน้าที่ของกองทุน มีเจ้าหน้าที่ของโครงการไปอธิบายตรงนั้นหมด
อ๋อครับอืม
นะครับ ผมขออนุญาต
ครับเชิญฮะ
ยกตัวอย่างนะครับ อย่างโครงการเช่นโครงการรถคันแรก
อืม
บ้านหลังแรก
อืม
พักชำระหนี้
อืม
นะครับ บัตรเครดิตเกษตรกร
ครับ
ประกันภัยพืชผล จำนำข้าว
อืม
อย่างเงี้ยนะครับก็จะไปมีบูธ
อืมครับ
มีคนอธิบายที่มาที่ไป
ครับ ครับ
การที่จะใช้บริการ อย่างเช่นรถเนี่ย ถ้า พวกรถก็จะไปออกห้างออกรถเลยนะครับ แบบรถโชว์เลย
ครับ
ทุกจังหวัดเลย
อ่า ทุกจังหวัดครับฮะ
นะครับใครซื้อรถในวันนั้นนะครับ ท่านสรรพสามิตก็จะรับแจ้งสิทธิ์รถคันแรกเลย ถ้าเข้าสิทธิ์เข้าโครงการ
อ๋อ ครับ
ใครซื้อบ้านนะครับ ก็จะสามารถ ยื่นหลักฐานกับสรรพากรได้เลย
ครับ
เพื่อที่ได้คืนภาษี
อืม
นะครับอันนี้เป็นต้น
ครับ
และขณะเดียวกันกองทุนทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เช่น กองทุนที่รู้จักคุ้นเคยกันนะฮะ
อืม
กองทุนหมู่บ้าน
อืม
กองทุน SML กองทุนประกันสุขภาพแห่งชาติ
อืม
นะครับ และกองทุนใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมา กองทุนสตรี
อ่าครับ
กองทุนตั้งตัวได้ ก็จะไปเปิดที่นั่น แล้วก็มีคนอธิบาย
อ๋อมีกองทุนตั้งตัวได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะอืม
ครับครับกองทุนตั้งตัวได้ที่เกี่ยวกับนักศึกษานักเรียน
อ๋อครับอืมก็จะเรียกว่าบางกองทุนนี้เราก็ไม่ทราบเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมีหลายอยู่กองทุนเหมือนกัน
อ๋อนะครับ ครับ มีแล้วแล้วก็รัฐบาลได้ทำเป็นกฎหมายเป็นอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
เหลือแต่ขั้นปฏิบัติ
ครับ
นะครับ ซึ่งจะต้องทำให้ประชาชนได้เข้าใจ
อืม
ครับ
ประชาชนที่เข้าไปในงานเนี่ยจะสามารถที่จะทราบถึงโครงการต่างๆแล้วก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในโครงการนั้นได้หรือเข้าถึงแหล่งเงินทุนนั้นได้ในเวลาเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
มีธนาคารของรัฐ สถาบันการเงินของรัฐนะฮะ
อืม
อีก 9 แห่งเข้าร่วมด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินอะไรต่างๆ
อ๋อ
เขาก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ย ดอกเบี้ยพิเศษอะไรพิเศษอยู่ในงานด้วย
ครับ
นะครับ ทุกจังหวัดเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าบางจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่มีสาขา
อืม
เช่นธนาคารอิสลามเนี่ยก็อาจจะขาดหายไปบางจังหวัด
ครับ อืม
นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามทีนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ประชาชนให้โอกาสประชาชนได้เข้าถึงแหล่งทุน ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
อืม ครับครับเป็นส่วนที่ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นอย่างเมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของโครงการที่เกี่ยวกับเงินโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนหรือทุนเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ไอ้โครงการที่เกี่ยวกับเงินนี่หมายความว่ายังไงฮะหมายถึงว่าเช่นรถคันแรกอะไรเงี้ยเหรอฮะหมายถึงว่าการกู้เงินกันอะไรพวกเนี้ยเหรอฮะ
ครับ คืองานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องเงินทั้งสิ้น
อืม
เป็นเรื่องกับทุนทั้งสิ้น
ใช่ครับ
เพราะว่าผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเรื่องรถเนี่ย รถคันแรก
อ๋อ
นะครับ มันก็ต้องใช้
อ่า
เงินซื้อ
ใช่ครับ
ใช่ขณะเดียวกันเราก็มีการคืนเงินภาษี
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
อืม
บ้านหลังแรกก็ทำนองเดียวกัน
อืม
พักชำระหนี้ก็เกี่ยวกับเงิน
ก็เกี่ยวกับเงินหมดใช่
นะ บัตรเครดิตนี่ก็ประชาชนก็ได้เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับตรงไหน ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยในการซื้อผลิตผลทางการเกษตร
อืม
นะครับ เพราะว่ารัฐบาลโดยธกส.เนี่ยไปต่อรองให้เรียบร้อยชาวนา
อืม
ปลูกข้าว5 เดือน 4-5 เดือนไม่ต้องเสียดอกเบี้ยสักบาท
ครับ อืม
นะครับเป็นต้นจำนำข้าว
ครับ
ที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากก็ไปชี้แจงกันว่ามันดีมันไม่ดียังไงมันไปว่ากันเลย
อืม อืม ครับ
นะครับกองทุนต่างๆที่มีอยู่5กองทุนไปแสดงเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วคงจะมีอาจจะมีมากกว่านั้น
อืม ครับผม
นะครับก็ไปแสดงเท่าที่มี เท่าที่พร้อมก่อน
อืมครับครับอันนี้จะเรียกได้ว่าเป็นการแถลงผลงานของรัฐบาล
นะครับ
เป็นการแถลงผลงานรัฐบาลก่อนที่จะแถลงในสภาใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ครับ
คือ รัฐบาลประกอบด้วยหลายกระทรวง
ครับ
นะครับแล้วมีเรื่องอื่นๆเยอะแยะกระทรวงคมนาคมก็มีถนนหนทางอะไรกันเยอะ
อ๋อใช่โครงการอื่นๆนะครับ
นะฮะมากมายนะครับกระทรวงมหาดไทยก็มีเรื่อง
ที่ไม่เกี่ยวกับเงินเนี่ยก็มีเยอะแยะ
ยาเสพติดอะไรก็มีเยอะแยะนะแต่นี่เราเอาแต่เรื่องทุนเรื่องเงินเป็นหลักเพราะว่า
นะฮะ ใช่ครับ อ๋อ ครับ
มันเป็นขาที่สำคัญขาหนึ่งของประเทศนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าคนในต่างจังหวัดก็ดีหรือคนในชุมชนเมืองที่เป็นคนที่ไม่ได้กินเงินเดือนคนที่ไม่ได้เป็นนักธุรกิจเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะเข้าถึงแหล่งทุนยากมาก
อืม
นะครับรัฐบาลก็เปิดโอกาสเมื่อเปิดโอกาสแล้วก็อยากจะให้ได้รับรู้กันจริงๆและจะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
อืม อืมอืม
ผมยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่เราพักชำระหนี้
นี่เกษตรกรครับ
พักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อย
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีแต่เรื่องดีลดเงินต้นให้พักเงินต้นให้แต่ปรากฏว่ามีเกษตรกร
ครับ
ไม่รู้เยอะ
อืม
ไม่รู้เยอะนะครับก็เข้าร่วมโครงการไม่เป็นเท่าที่ควร
ครับ อืมครับ
ก็น่าเสียดาย
ครับ
นะฮะ
เพราะงั้นแสดงว่าโครงการที่เกี่ยวข้องกับเงินทั้งหลายนะครับ
ครับ
ในวันที่ 25 26 สิงหาคมในทุกจังหวัด
ครับ
ประชาชนก็สามารถที่จะไปสอบถามข้อมูลแล้วก็
ครับ
หาความรู้เพิ่มเติมเอาได้แต่ทีนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยเราในแต่ละจังหวัดเขาจะทราบได้ไงว่าจัดที่ไหนยังไง
ได้ฮะ จะมี ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะฮะคลังจังหวัดเป็นเลขา
เป็นคน ครับ ครับ
แล้วจะมีรถแห่ประกาศและขณะเดียวกันจะลงหนังสือพิมพ์ด้วยครับ
อ๋อ ในท้องถิ่นต่างๆก็จะบอก
หนังสือพิมพ์ทั่วหนังสือพิมพ์ส่วนกลางจะมีลงนะครับวันสองวันนี้จะลงละ
ส่วนกลางอ๋อ ครับผม
ว่าจังหวัดนี้จัดที่ไหนจังหวัดนี้จัดที่ไหนครับ
ครับครับซึ่งก็ให้ประชาชนติดตามข่าวเอาเองนะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ครับผมครับ
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพูดถึงเรื่องของนิทรรศการที่รัฐบาลจะจัดขึ้นเป็นนิทรรศการระดับชาตินะครับจัดทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครบทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับในเรื่องของนิทรรศการรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิตในการที่จะให้ประชาชนทราบถึงนโยบายต่างๆของรัฐบาลในรอบ1ปีที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุนทั้งหลายในการที่จะให้คุณภาพของประชาชนนั้นดีขึ้นอย่างไรนะครับพูดถึงเรื่องความสำเร็จของโครงการต่างๆของรัฐบาลนโยบายต่างๆของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับทุนเนี่ยก็จะเรียกว่ามีหลายโครงการที่มีการพูดถึงในแง่ของความสำเร็จด้วยในขณะเดียวกันกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับโครงการบางโครงการก็มองว่าเป็นเรื่องของการใช้เงินที่อาจจะมากเกินไปนะครับแล้วก็เป็นการประชานิยมบ้างโครงการบางโครงการก็มองเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันบ้างอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้ามองในแง่ของรัฐบาลเองความสำเร็จของนโยบายหรือโครงการที่ออกมาเนี่ยเรามองอย่างไรว่าเป็นความสำเร็จในการดำเนินงานฮะ
ก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับผมอยากฝากคุณจร
ครับ
ได้มองการทำงานของรัฐบาล รัฐบาลทำงานเนี่ยจะทำตั้งแต่ต้นจนปลาย
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น ชาวนาคนหนึ่ง เขาจะปลูกข้าว เรามีบัตรเครดิต ให้เขาไปซื้อปุ๋ย ซื้อยาฆ่าแมลงซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อน้ำมัน
เมล็ดพันธุ์ครับ
นะครับ เพื่อใช้ในการปลูกข้าว
อันนี้ก็คือบัตรสินเชื่อเกษตรกรครับ
บัตรสินเชื่อโดยที่เขาไม่ต้อง ไปเสียเงินสด หรือว่าไปกู้ใคร
หรือไปกู้ ครับ
อันนี้คืออันที่หนึ่ง รัฐบาลช่วยตั้งแต่เริ่มต้น ต่อมา ทำไป นะครับ เกิดปัญหามีหนี้มีสินนะครับ ที่เก่าแก่ตกค้างตกทอด
ครับ
ก็มีการพักหนี้ให้ ลดดอกเบี้ยให้
อืม ครับ
นะครับ ทำไปทำไปต้นข้าวกำลังโต มีพายุมาน้ำแล้งฝนท่วม น้ำท่วม นะครับ เกิดภัยต่างๆ
ครับ
มีประกันภัยข้าวให้ หรือเขาเรียกประกันชีวิตข้าว
ครับ
นะครับ สุดท้ายตอนขายไม่ต้องกลัวขาดทุนฮะมีโครงการรับจำนำข้าวให้
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสะท้อนให้เห็นยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ยก็คือว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์และรัฐบาลเนี่ยนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมองตลอดเส้นทาง
ครับ
นะครับ แล้วที่บอกกันว่าโครงการจำนำข้าวมีปัญหานะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า มันต้องแยกว่าหลักการกับวิธีการปฏิบัติ
ครับ
เรามั่นใจหลักการเราดี นะครับ มีข้าวอยู่ในมือของรัฐ
ครับ
ชาวบ้านได้ตังค์เพิ่มขึ้น มากกว่าเดิม
ครับ
จากโครงการในอดีต รัฐบาลมีข้าวอยู่ในมือ
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ตอนนี้ เกิดภาวะภัยแล้งทั้งโลก แม้กระทั่งประเทศไทย
ใช่ครับ
ใครจะรู้นะครับ
อืม
ว่าข้าวที่มีอยู่ในสต็อกรัฐบาลเนี่ยมันจะไม่ได้
อืม
กำไรเพิ่มมันจะกำไรด้วยซ้ำ
อืม ครับ
ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เกี่ยวกับหลักการกับวิธีปฏิบัติ หลักการเราดีอยู่ ผมมองว่าและมั่นใจ แต่วิธีปฏิบัติมีเป็นไปได้ครับ
ครับ
ที่บางจุดบางคนบางเจ้าหน้าที่
ครับ อืม
นะที่เขาเนี่ยทำไม่ถูกไม่ต้อง
อืม ครับ
อย่าไปเอาจุดเล็กจุดน้อยเนี่ย มาโจมตีนโยบาย มาโจมตีหลักการ
อืม ครับ
มันจะทำให้เสียไปทั้งกระบวน สุดท้ายที่จะวัดกันว่า สำเร็จหรือไม่สำเร็จ ผมว่าเราต้องดูสองอย่าง 1ประชาชนได้ดีขึ้นไหม
ครับ
2รัฐบาลได้หรือเสียมากน้อยไปกว่าเดิม
อืม
ถ้าสมมติว่าโครงการแบบเดิมประชาชนได้10 บาท โครงการแบบใหม่เนี่ย
อืม
ประชาชนได้15 บาท
ครับ
ดีกว่า
ครับ
ถ้าโครงการแบบเดิม รัฐเสีย20 บาท โครงการแบบใหม่
อืม
รัฐเสีย10 บาท นี่คือตัววัดที่ชัดเจนเมื่อมันจบรายการ
อืม ครับ
ครับไม่เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะว่าตอนนี้ว่าไปแต่ว่ามันหนังยังไม่จบ
ครับ อืม นะไม่จบครับอย่างกองทุนต่างๆไม่เฉพาะแต่ชาวนาซึ่งเป็นครอบครัวหัวหน้าครอบครัวต่างๆแต่ว่าในแง่ของ
ครับ
ผู้หญิงในหมู่บ้านใช่ไหมฮะกองทุนที่จะพัฒนา
ครับ ครับ กองทุนสตรี
สตรีก็เพิ่มขึ้นเด็กเองแล้วฮะโครงการดูแลเด็กเยาวชนก็มีอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ คือถ้าเรามองดีๆนะเรื่องกองทุนต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เป็นการ ทำให้เสียวินัยทางการเงินการคลังของประเทศมีหนำซ้ำเนี่ยทำให้เงินเนี่ยมันอยู่กับที่กับทางและไม่มีการคอร์รัปชัน ผมยกตัวอย่างกองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละล้านในอดีตนะครับแล้วก็จะเป็น2 ล้านในปีนี้นะฮะ ชาวบ้านเขาก็เอาไปเป็นทุนหมุนเวียนในหมู่บ้านกู้ยืมกัน ส่งดอก ไม่มีหายไปไหน ไม่ได้ให้ไปแล้วแล้วก็ละลายน้ำไปหมด มันไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ
กองทุนสตรีที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับสมมุติว่า100 ล้าน80 ล้านเนี่ยเป็นทุนหมุนเวียนนะครับ
ครับ
และอีก20 ล้านเป็นการดำเนินการ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้เสียหายอะไร80 ล้านยังคงอยู่ตลอดกาล
ครับ อืม
ในจังหวัดนั้นๆ
ครับ
กองทุนตั้งตัวได้สำหรับนิสิตนักศึกษา นะครับที่เรียนหนังสืออยู่ไม่ว่าอาชีวะหรือว่ามหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับ ระหว่างเรียนและเรียนจบไปไม่เกิน5 ปีเนี่ย ถ้ามีไอเดียดีๆ คุยกันกับกลุ่มเพื่อน
ครับ
มาปรึกษากับศูนย์บ่มเพาะของสถาบันตัวเองปรึกษากับรุ่นพี่ปรึกษากับอาจารย์ และที่สำคัญที่สุดเรามีธนาคารมาร่วมด้วย นะครับธนาคารของรัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปทำเรื่องขอกู้เขาเขาก็จะตรวจสอบโปรเจกต์ตรวจสอบโครงการอย่างเรียบร้อยเพราะเขาเป็นมืออาชีพ
ครับ
แล้วก็ปล่อยสินเชื่อว่า มีคุณภาพหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยมันยืนอยู่ด้วยหลักของเหตุและผล
ครับ ครับ
ไม่ได้หายไปไหนเลย
แต่ว่าโครงการเหล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะมีความยั่งยืนในเชิงของคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนแค่ไหนหรือว่าเป็นแค่ ชั่วคราวแล้วก็ผ่านไปเมื่อรัฐบาลเปลี่ยนหรืออะไร
เราลองสังเกตไหมครับว่าโครงการของพรรคเพื่อไทยณขณะนี้ที่เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
อดีตคือพรรคไทยรักไทย ถ้าไม่ดีจริงเนี่ย ตอนปฏิวัติ ต้องเลิกไปแล้ว
ครับ
ถ้าไม่ดีจริงตอนรัฐบาลถัดมา ต้องเลิกไปแล้ว
ครับ
แต่แค่เปลี่ยนชื่อครับ
อืมครับครับแล้วครับเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ ผมกำลังพูดคุยอยู่กับคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพูดถึงเรื่องของนิทรรศการระดับชาติที่รัฐบาลจะจัดขึ้นใน 25-26 สิงหาคมนี้นะครับที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศพูดถึงนโยบายและโครงการต่างๆของรัฐบาลที่ดำเนินการมาในรอบ1ปีที่ผ่านมานะครับโครงการต่างๆที่ดำเนินมาอย่างเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรอันนี้เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะพูดถึงกันเยอะนะครับอย่างในช่วงนี้เนี่ย
ครับ
ราคาสินค้าเกษตรก็มีการขึ้นขึ้นลงลงบางสินค้าบางประเภทหรือว่าเกษตรบางตัวเนี่ยก็ราคาก็ตกลงเหมือนกันโครงการอะไรที่กำลังจะบอกได้ว่าถึงแม้ว่าจะสินค้าจะตกราคาสินค้าของเกษตรจะตกแต่ว่าโครงการที่รัฐบาลดำเนินการอยู่เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูแลช่วยเหลือได้
ครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะราคามันขึ้นทั้งนั้น
ครับ
นะครับ
แต่ยางพาราตอนนี้บอกราคาตก
มันตกเนี่ยต้องถามว่าตกจาก ต้นทุนเท่าไหร่
อืม
นะครับตกจากอะไร
ครับ อืม
เมื่ออดีตเนี่ย20 กว่าบาท
อืม
นะครับรัฐบาลท่านนายกทักษิณมาทำเป็น100 กว่าเกือบ
ครับ
200นะครับแล้ววันนี้ต้นทุนจริงๆเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วมันตกเหลือเท่าไหร่
ครับ
ทุกวันนี้ผมยอมรับนะครับว่าอาจจะต่ำกว่าในช่วงที่ผ่านมาบ้างแต่มันไม่ถึงขั้นเดือดร้อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจคนยางพารานะครับ
อืม ครับ อืม ครับครับ
แต่ขณะเดียวกันรัฐมนตรีที่รับผิดชอบคือท่านณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ย
อืมครับ
ท่านก็พยายามของท่านอยู่
อืมครับมีการ
นะครับพยายามแล้วก็เสนอเรื่องเข้าครม.ขออนุมัติงบประมาณผมเห็นว่าเป็นหมื่นล้านเนี่ย
ตั้ง ครับ ใช่ครับ 15,000ล้าน
มาช่วยเหลืออยู่
ครับซึ่งก็ตั้งไว้แล้วราคาจะต้องมีการ
นะครับเพราะฉะนั้น ว่าทำเตรียมการช่วยเหลือ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าการบอกว่าทุนเพื่อการพัฒนา คุณภาพชีวิตเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีคนที่อาจจะเรียกว่า วิพากษ์วิจารณ์กันต่อนะฮะการใช้ทุนในการพัฒนาคนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ ประชาชน เสพติดกับเรื่องของตัวเงิน <laughs> มากไปไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าทำให้ประชานิยมทั้งหลายที่เกิดขึ้นในส่วนของฝ่ายการเมืองจะทำให้ประชาชนไม่เข้มแข็งในการที่จะ ต่อสู้หรือว่าในการที่จะประกอบอาชีพอะไรหรือเปล่ายังไง
ต้องมองให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
การที่เราทำโครงการต่างๆขึ้นมาให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการแจก
อืม
ไม่ใช่เป็นการแถม
ครับ
แต่เป็นการให้โอกาสประชาชนเขามีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนแล้วนำทุนเหล่านั้นเนี่ยไปพัฒนาคุณภาพชีวิตเราถึงมีการ อย่างพักหนี้เนี่ยเราก็มีโครงการฟื้นฟู
ครับ
นะครับว่าเงินที่คุณได้รับการพักเนี่ยจะเอาไปทำอะไร นะครับดีไหมไม่ดีไหมนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องกองทุนสตรีก็ต้องมีคณะกรรมการพิจารณาว่า
ครับ
จะเอาทุนหมุนเวียนไปทำเนี่ยมันจะไปทำอะไรเหมาะสมหรือไม่ นะครับไม่งั้นก็จะไม่ผ่าน
ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดกองทุนตั้งตัวได้ซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับประเทศไทยแต่ไม่ใหม่เลยสำหรับต่างประเทศที่เจริญแล้วนะครับในมหาลัยต่างประเทศเนี่ยเขามีเรื่องเหล่านี้กันมานานแล้วนะครับคนดังๆในโลกเนี่ย สตีฟ จ็อบส์ บิล เกต เติบโตจากพวกนี้นะฮะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นไม่แน่นะครับว่าอนาคตเมืองไทยอาจจะมีสตีฟ จ็อบส์ Make in Thailand
<laughs> ครับ
หรือว่าบิลเกต
แต่ว่าโครงการที่รัฐบาลมีหลายๆโครงการเนี่ยประชาชนก็ไม่ค่อยเข้าใจในรายละเอียดอันนี้แสดงว่ามันมีจุดอ่อนอะไรฮะในเรื่องของการชี้แจงให้ประชาชนอย่างกองทุนตั้งตัวได้เนี่ยผมก็
ใช่นะครับ นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ท่านนายกต้องดำริเรื่องนี้ขึ้นมาและสั่งการเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
เพราะท่านมีความรู้สึกว่าที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจคิดและทำขึ้นมาเนี่ยแล้วประชาชนไม่ได้ประโยชน์เนี่ยมันเสียเวลาเสียโอกาส
อืม ประชาชนก็ไม่รู้ด้วยว่ามีอะไรเงี้ย
ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเป็นการส่งสัญญาณครับวันที่
ครับ
25 26 เนี่ยส่งสัญญาณให้ประชาชนทั้งประเทศได้ตื่นตัว
อืม อืม
ได้รับรู้สิทธิ์ของตัวเองและขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณให้ผู้ปฏิบัติในพื้นที่ทั่วประเทศ 77 จังหวัด
ครับ
ให้รู้ว่าท่านต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้นะ
อืมครับอย่างประชาชนที่จะไปในกรุงเทพก็
ครับผม ราชมังคลา
ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย
ครับ
เอ่อ ถ้าคือต้องไปแล้วได้ประโยชน์อะไรชัดเจนก็คือ
ได้แน่นอนครับต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาอย่างน้อยโบชัว
อ่า ได้บัวชัวร์
<laughs> แล้วก็ความคิด
ความคิด
ความอ่านและได้เห็น
แล้วรู้ว่า ประโยชน์ที่เราจะได้จากโครงการต่างๆมันคืออะไรแล้วเราได้เข้าถึง
ครับ ครับ มันคืออะไร ครับแล้วมันมีเวลาของมันอยู่ไม่ใช่ว่า25
ครับ
26แล้วจบ
อืม
นะครับท่านรู้ท่านกลับไปไต่ตองที่บ้านแล้วท่านก็เข้ามาร่วมโครงการอะไรก็มา
อ่า ครับ อ่าครับคือไปเพื่อไปเอาข้อมูลมานะฮะเอาความรู้แล้วก็
ครับผม เอาข้อมูลเอาความรู้ครับ ครับ
เราจะตัดสินใจเอง
ครับ
ว่าเราเหมาะสำหรับโครงการไหนซึ่งก็มีอยู่หลายโครงการ
ใช่ จะซื้อบ้านจะซื้อรถจะเข้ากองทุนสตรีหรือว่าจะไปกองทุนหมู่บ้านหรือว่าจะไป
อืม
ใช้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งกำลังปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ครับ
นะครับไอ้30 บาทรักษาทุกโรคจะกลับมาใหม่แต่ว่าจะกลับมาให้มันยิ่งใหญ่และดีกว่าเดิม
อืม อืม
อันนี้ก็ไปรับทราบกัน
ครับครับซึ่งท่านนายกก็จะไปในวันแรกนะครับที่จะไป
นะครับ ครับก็ฝากเชิญพี่น้องประชาชน
ครับเชิญฮะ
ไปให้กำลังใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อืม ครับ
9 โมงเช้าวันที่ 25ที่จะถึงนี้ครับ
9 โมงเช้าครับ ซึ่งก็จะมีในงานวันนี้แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะแถลง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใน ผลงานนอกสภานะฮะ
ไม่ใช่ ครับในสภานี่
ในสภาเนี่ยก็เตรียมที่จะแถลงอีกที
เยอะกว่านี้ฮะเป็นเล่มเลยนะผลงานมีเยอะแยะ
แต่ว่าอันนี้เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทุนทั้งหลายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของในเล่มที่จะไปใช้ในการแถลงนโยบาย
ครับครับ ใช่ ใช่ครับ
แถลงผลงานในสภาด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คงจะติดตามกันดูวันนี้ขอบพระคุณท่านมากที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับคุณจอมครับ
และนี่คือทั้งหมดในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านธนุศักดิ์เล็กอุทัยผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ